สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีรายงานข่าวนะครับว่าดมิทรี มูราตอฟบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์โนวายากาเซตาผู้ที่เคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นพลเมืองรัสเซียหนึ่งในหลายคนนะครับที่ถูกเพิ่มชื่อเข้าไปในบัญชีดำนะครับโดยทางด้านสื่อมวลชนของรัสเซียนั้นบอกว่ากระทรวงยุติธรรมได้มีการดำเนินการเพิ่มชื่อบุคคลที่ไม่พึงประสงค์เข้าสู่บัญชีดำเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคคลที่ถูกระบุนั่นก็คือทางด้านดมิทรี มูราตอฟถูกระบุว่าเป็นสายลับของต่างชาติและถูกตรวจค้นโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและอยู่ภายใต้มาตรการการลงโทษอื่นๆทั้งนี้ดมิทรี มูราตอฟยังคงอยู่ในรัสเซียแต่หลายคนในบัญชีดำได้เดินทางออกนอกประเทศนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางด้านการทหารกระทรวงยุติธรรมของรัสเซียระบุว่าดมิทรี มูราตอฟสร้างและเผยแพร่เนื้อหาที่ผลิตโดยสายลับต่างชาติและใช้มันแพร่กระจายความคิดเห็นในแง่ลบต่อนโยบายภายในประเทศและต่างประเทศของรัสเซียบนแพลตฟอร์มระหว่างประเทศทั้งหลายภายใต้กฎหมายของรัสเซียบุคคลและองค์กรที่ได้รับเงินทุนจากต่างชาติมีสิทธิ์ถูกประกาศให้เป็นสายลับต่างชาติเสี่ยงบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศที่มีต่อประชาชนชาวรัสเซียพวกที่ถูกมองว่าเป็นสายลับต่างชาติเหล่านี้จะถูกเครื่องหมายระบุหรือกำหนดขอบเขตสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบในงานที่ตีพิมพ์ของพวกเขาเพื่อเน้นย้ำสถานะของตนเหล่านั้นโนวายากาเซตาและดมิทรี มูราตอฟสร้างชื่อเสียงในต่างแดนสำหรับรายงานการสืบสวนที่บ่อยครั้งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของรัสเซียทางด้านดมิทรี มูราตอฟนำรางวัลออกมาประมูลตอนนั้นเนี่ยบอกว่าได้เงินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ได้มาก็จะถูกใช้เพื่อเด็กๆผู้ลี้ภัยจากยูเครนทั้งนี้หนังสือพิมพ์โนวายากาเซตาถูกระงับตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอบสนองต่อกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งกำหนดบทลงโทษรุนแรงสำหรับการทำลายความน่าเชื่อถือของกองทัพรัสเซียและปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ยครับเมื่อวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิรางวัลโนเบลเปิดเผยว่าจะถอนคำเชิญเอกอัครราชทูตรัสเซียเบลารุสและอิหร่านสำหรับร่วมพิธีมอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในสต็อกโฮล์มในปีนี้การกลับคำตัดสินที่มีขึ้นหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเมื่อปีที่แล้วมูลนิธิรางวัลโนเบลงดออกคำเชิญเอกอัครราชทูตรัสเซียและพันธมิตรอย่างเบลารุสสืบเนื่องจากกรณีที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนในขณะที่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางมูลนิธิบอกว่าจะกลับมาเชิญพวกเขารวมไปถึงเอกอัครราชทูตของอิหร่านเข้าร่วมพิธีรางวัลในปีนี้ในเดือนธันวาคมแต่ว่าหลังจากนั้นเพียงสองวันเท่านั้นเองนะครับปรากฏว่ามูลนิธิรางวัลโนเบลนั้นก็เปลี่ยนใจถ้อยแถลงดังกล่าวนั้นเนี่ยครับทำให้บรรดา นักการเมืองและพรรคการเมืองของสวีเดนก็ขู่นะครับที่จะคว่ำบาตรไม่เข้าร่วมพิธีและด้วยเหตุผลทางนี้เองมูลนิธิจึงออกถ้อยแถลงในวันที่สองกันยายนนะครับว่าตระหนักถึงปฏิกิริยาอันรุนแรงในสวีเดนที่บุคคลนั้นเนี่ยจะไม่เข้าร่วมหากว่าเชิญทางด้านเอกอัครราชทูตรัสเซียเอกอัครราชทูตอิหร่านและก็เบลารุสเข้าร่วมงานในครั้งนี้ก็เลยทำให้ทางด้านมูลนิธิรางวัลโนเบลนั้นยกเลิกคำเชิญทั้งหมดนะครับที่มีออกไปก่อนหน้านั้นเพียงแค่สองวันนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่กำลังเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลโนเบลและบุคคลที่ได้รับรางวัลโนเบลโดยเฉพาะดมิทรีมูราตอฟล่าสุดนั้นถูกขึ้นบัญชีดำเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์นะครับเป็นสายลับต่างชาติซึ่งรัสเซียนั้นเนี่ยครับก็ได้มีการดำเนินการใส่ชื่อในบัญชีดำไปอีกหลายคนด้วยกันครับ